ในโทรศัพท์ดูในโทรศัพท์ส่งให้ดูอะ
เทป่ะเทป่ะ
ตอนนี้ผมฟาร์มตู้อันนึงแล้วก็ได้รถแล้วครับ ผมได้รถแล้วด้วย
ไม่ทำไมเอาสีนี้
เซต Intel
ใช่เซต Intel
อ๋อ
เซต Intel WarZ อ่ะ
เออ
เอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอก
สวัสดีครับผม AIKA HIROSHI นะครับ ตอนนี้ผม stream อยู่ที่แพลตฟอร์ม NimoTV สำหรับใครที่อยากรับชม live stream real ๆ stream สดๆ สามารถเข้ามารับชมได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ หรือว่าเข้าแอป NimoTV แล้ว search เข้าไปเลยนะครับ AIKA HIROSHI ขอบคุณครับ
คือเตรียมขึ้นอาวุธแล้วพี่ปักหลามพี่มีผมสายฟ้าซูด
จ้าสวัสดีครับพี่ตาสวัสดีครับพี่ปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีน้องไอ้เขยคนหนึ่งพี่ประมาณ5-6 คนแล้วพี่ของเสียไม่ได้อะ
5-6 คนเป็นปากหลามสโนใช่ไหมหรืออะไร
ไม่ปากหลามธรรมดาเนี่ยนะพี่
ปากหลามที่เราใช้กัน
ใช่เนี่ยแบบเนี้ยขึ้น M9 ได้
เขาบอกว่า
ถือว่าเฟี้ยว
เขาบอกว่าปากหลามไอ้ของกาชาเนี่ยมันหายเลยมันไม่คุ้มครองประกันใช่ไหมไอ้ประกัน
ใช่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 
มันไม่มีบัตรประกันพี่
เหมือนกันมันอยู่ที่ฝีมือการเล่นเลย ถ้าคนที่ถือนั้นคือต้องฝีมือจริงๆอ่ะถ้าโดนล่ากคือไปเลย
พี่ชอบได้ยังพี่ปากหลามอ่ะ
ปากหลามอะไรพี่ก็ได้แล้วไงสายฟ้าไม่ได้อยู่กับพี่อ่ะเมื่อวาน
เปล่าเห็นพี่ตีบูปิ้นติดไงแต่ไม่ได้เห็นตอนพี่ตี
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วรอเนี่ยพี่รอขึ้นน่าจะ M9 แหละไม่รู้ว่ายังไงพอขึ้น M9 เสร็จพี่ก็จะขึ้นในนี่ต่อเลยขึ้นไม้ต่อไม้เสร็จพี่ก็จะไปมาเช
ปืนไหมพี่
แล้วก็จบที่ปืน
ผมว่าปืนก่อนก็ดีนะพี่
ไม่มีปืนใช่ไหม
เออใช่พี่เวลาไปปล้น
ตีเราไม่มีปืนใช่ไหม
เวลาไปปล้นถ้าไม่มีปืน
แล้วถ้าพี่ตีก็คือมีแค่พี่กระบอกเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวผมช่วยขึ้นให้พี่
เย็ดเป็ด
เดี๋ยวผมช่วยขึ้นถ้าผม
คำว่าช่วยขึ้นเนี่ยคือมึงจะขึ้นอะไรก่อนหรือเปล่า
ไอ้กาชาเนี่ยไอ้3,000 ลูกมันใช้เวลากี่นาทีครับ
แบบเดียวเพื่อนมัน
เปิดเดียว10พี่
พาไปเปิดหน่อยได้ไหมครับไปยืนคุยเปิด
มาคุยแถวนั้นก็ได้ไปถ้างั้น
ครับ
ผมอยากนั่งแท็กอะครับคุณต๊อด
ได้ครับ
รบกวนขับอีเก่งผมไปได้ไหมครับ
ที่ไหนพี่ได้เปิดกาชาเหรอ
แล้วผมขับอีเก่งให้กันนะครับ
ก็ได้ไม่
น้อง
ผมดีกว่า
ฮัลโหลพี่หมูว่าไง
ไม่ผมจะต้องเอาไปเก็บก่อน
น้องพากูเอารถไปเก็บที
ไปดิไปดิไปดิฮัลโหลพี่หมูว่าไง
บอกว่าได้ข่าวตัวพี่
มาดิพี่มาอะไรนะพี่หมูอะไรนะ
อันนี้แท็กซี่หรือเปล่าครับเนี่ย
วิ่
งไหนครับรามสองรามสอง
เดี๋ยวโทรไปพี่หมูเดี๋ยวโทรไปเดี๋ยวโทรไป
ไปเก็บก่อนประเด็น
โอเคครับผมฮัลโหลครับคันสีฟ้าแท็กสีฟ้านี่ไปรังสิตหรือเปล่าครับในวันนี้ฮะฮัลโหลครับ
แท็กไหน
แท็กสีฟ้าเนี่ยครับไปรังสิตหรือเปล่าครับเนี่ยวันนี้ ไปที่เปิดกระชาเนาะ
ไปพี่ไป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  ไล่ขัดด้วยพี่ไล่ขัดด้วยลองขับเปล่าผมให้พี่หลงดูไว้จูนให้คันเนี้ยพี่ต๊อด
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เป็นไรพี่เป็นไรเนี่ยพี่เป็นไรฮะ
เป็นไร
พี่เป็นไรพี่เป็นไรผมนั่งทำเซิร์ฟไมค์ครับอยู่
เออมันมีคนมาเป็นเกม Garena เขาแบบไม่ได้มาขอสปอนนะมันเขาไม่ได้มาขอสปอนนะเขาบอกว่าเขาอ่ะติด ในภาคอีสานอ่ะ เขาได้แข่ง แบบ ทีมมี4,000กว่าทีมอ่ะเขาติดหนึ่งในนั้นอ่ะเขาติดเอ้ยหนึ่งใน 10อ่ะ
เกมอะไรพี่ Free Fire เหรอ
Free Fire เออเขาอยากให้เราแบบว่า ยืมเขาชอบในเสียไม่ได้ไงเขาอยากแบบเอาโลโก้เราไปแข่งอย่างเงี้ยได้ไหม
ไม่พี่ทำแบบ
เขาแข่งวันที่17อ่ะเขาอยากได้โลโก้ แล้วก็แค่นั้นแหละอยากได้โลโก้แล้วก็จะใช้ชื่อคำว่าเสียไม่ได้ได้ไหม
พี่ ก็ดีนะพี่ถ้าพี่มั่นใจในฝีมือพวกเขาอ่ะ
เออเขาบอกว่ามันมั่นใจได้เนี่ยเขารอคำตอบเนี่ยพี่ก็เลยถามเราก่อน
ก็แล้วแต่พี่อ่ะให้พี่ตัดสินใจดีกว่า ก็ดีนะผมว่าเหมือนเราแบบว่าแบ่งว่าเราไม่ได้เล่นแค่ GTA ไงเราก็แบ่งไป Free Fire ด้วยก็เหมือนแบบ ให้คนรู้จักเพิ่มขึ้นไง ก็ดีนะผมว่า เฟี้ยวนะ พี่ผมงอมจัดเลยผมหมดไป 3-4M แล้วอะตีปากหลามไม่ติดอะ
ใช่หรอ
<laughs>
มันโอกาสติดกี่เปอร์เซ็นต์
มันไอตีปากฉลามอะมัน100%พี่แต่ว่าถ้าตีบูปินอะมัน50-50ผมตีแตกไป3ทีก็ตีทีหนึ่งก็1M 1M อะ หมดตูดเนี่ยผมไม่เหลือตังค์เลย ผมรอเติมกาชาวันที่23เนี่ยพี่เติมไปแล้วเหรอ
เติมไปแล้วครับเติมไปแล้วเพราะว่า เดือนหน้าเขาจะเปิดขายอยู่มั้ง
อันนี้เขาบอกใช่ไหม
ค่อยคุยกัน
โอเคพี่ ว่าผมรอเงินออกไงผมรอใส่เพิ่มเลยผมขี้เกียจฟาร์มไม่ไหววะเหนื่อย เห็นพี่ช็อปเขาบอกเขาจะมาอยู่ด้วยนี่พี่คุยยังอ่ะ ไม่รู้นะว่าคนเปิดเยอะหรือเปล่าแต่ผมว่าไม่น่ามีมั้งว่าถ้ามีมันต้องไปยืนรอคิวไง เนี่ย
เปิดตรงนี้เหรอ
นี่ผมพาไป พี่ไม่เคยมาเปิดเหรอ ไม่รู้ใช่ไหมพี่ไม่รู้ใช่ไหม
เออไม่ เห็นมีคนพามาอยู่
นี่ตรงนี้พี่ มา
ข้างบนใช่ปะ
ใช่ครับชั้นสองพี่ชั้นสอง ถ้าพี่ดวงดีพี่ก็น่าจะได้อะปากฉลามอะ
ปลาฉลามอะไรวะ
ปากฉลามไง
ปลาฉลามที่หายเลยอะนะ
ไม่ปากฉลามที่ไม่หายดิ
กี่ทีติดอะ
เดี๋ยวผมบอกให้พี่เข้าไปยืนเปิด
โอกาส กดยังไงสายฟ้ากดเปิดทีเดียวปะ
ได้แต่
พี่ลากใส่ช่องอะพี่แล้วกดเลข
copper กับทองอย่างเดียวเลย
เออแล้วไงต่อ
แล้วกดเลขพี่
ได้แต่อะไรมารู้นะสีเขียวเนี่ย
มันต้องเปิดสองมันเหมือนมันสองก๊อกอะ
ขวามือ
แจ้งคลิปมาให้เขา
กดย้ำๆ
สามก๊อกด้วย
เลข
เลยแล้วกัน
สีชมพูดีสุดพี่
696
สีชมพูคือได้พวกของตีอาวุธโดยตรงเลย
มันขายได้ไหมวะเนี่ย
เอาไปตีอาวุธเถอะพี่ขายไปเล่นบาร์หรือไง
ไม่ใช่แบบดูเฉยๆสีชมพูเป็นยังไงวะยังไม่มีเลย
พี่เปิดประกันผมบอกให้
สักอัน 50 อันมีสีแดงสีเขียวสีฟ้ามีหลายลูกเลย
มันหลายอย่างพี่มันหลายอย่าง
เออสีชมพูได้มาแล้วอันหนึ่ง
มันออกยากพี่ คือมันจะได้ของได้พวกเงินพวกของตีอาวุธอะ
จะดูยังไงว่าคุ้มไม่คุ้ม
ดูยังไงว่าคุ้มไม่คุ้มพี่เปิดทั้งหมดเดี๋ยวผมคำนวณให้ก็ได้เพราะว่าเขาการันตีไงว่าถ้า1,000ลูกใช่ปะจะได้ประมาณ 2M ถ้าของพี่ 3,000 ลูกก็จะได้ประมาณ 6M
สายฟ้าส่งรูปโลโก้ให้พี่หน่อยดิ ส่งมาเป็นไฟล์ในไดรฟ์พี่จะส่งให้เขา
ได้พี่ได้ ไม่ผมมีเป็นไฟล์ PNG นะ
ไม่เอออะไรมาก็ได้เดี๋ยวส่งให้เขาเอาไป
โอเคครับ
เอาแบบสวยๆอ่ะให้น้องมัน
ได้พี่ได้ จัดการให้ พี่เห็นสูตรยังอ่ะ
ยังเลยครับ
ผมส่งให้ดู ไอเจอร์มันส่งไฟล์มาเลยนี่หว่าอยู่ไหนวะ แป๊บนะ
ก็สีอะไรดีสุดวะเพื่อน
สีม่วงม่วง top tier ม่วงม่วงนิดนิด ม่วงม่วงชมพูชมพูอะ
สรุปสีชมพูหรือสีอะไร
ดีสุดแล้ว
สีชมพูดีสุดพี่
มันจะชื่อ ชมพูอ่ะม่วงม่วงนิดนึงอ่ะชมพู
ท็ อปทับบล็อกอะนะ
ใช่ได้ได้ได้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
มึงได้กี่ลูกมึงได้กี่อันนะ
80
มึงได้ไป10 ลูกเหรอ
ใช่ใช่
สายฟ้าล่ะ
ของกูแค่20
ของผมได้ประมาณ
แค่2,000 ลูก
70 พี่ ได้ประมาณ70ลูก 20,000 นะ
สีอะไรดีสุดสีนี่คือดีสุดมันเปิดได้ของเตรียมวุธใช่ป่ะแล้วเหลืองไม่ดีเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ ก็ดีอ่ะแต่มันจะดีรองลงมาก็แย่สุดสีเขียวอ่ะอย่าให้สีเขียวเยอะก็พอ
ใช่แย่สุดสีเขียว
โอ้โห เฮียมึงพูดว่าสีเขียวปุ๊บกูเปิดขวามือปุ๊บไอ้นี่เลย
เขียวลืม
เออ
ต้อสวัสดีพี่ต้อสวัสดีพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยสายฟ้ากูได้ยินว่าโจทย์มึงมาไม่ใช่เหรอวะโจทย์น้องมึงอ่ะ
ฮะใคร
ใครวะ
ไอ้โจทย์พี่มึงอ่ะ
ใครพี่ช็อปอะเหรอ
เออ
ไม่เขาคุยกันแล้วมั้งไม่รู้ว่าคุยกันหรือยัง
ไหนวะ เอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวกูเคลียร์อีก
โทรหาพี่เปาดิแกมาถูกไหมนะ
เบอร์อะไรอะเพื่อนเบอร์พี่เปา
สายฟ้าโทรไปดิ555ตัว
แป๊บนึงพี่ผมหาไอ้นี่ให้อยู่รูปสูตรพี่ตะก๊อต ส่งโลให้เขา
รีบส่งมาส่งรูปมาด้วยนะ
ส่งแล้ว
อ๋ออันนี้ตัวไม่ฟาร์ม แข่งอย่างเดียวหรือเปล่าครับเนี่ย
No
ตีอาวุธไปกี่ทีแล้วหลุย
ยังเลยพี่
ถามดีกว่าว่าฟาร์มมึงไม่ฟาร์มเลยมึงไม่ฟาร์มเลยมึงเล่นแต่ของมึงเลย แหละมึงก็เป็นคนดูต่อไปอ่ะ
ดูในทวิตแล้วกัน
ดูในทวิตอะไรครับ
ทวิตอะไรครับ
ดูของในตัวแล้วกันนะครับ
อะไรอะ
มันจะโชว์อะไรอะ
อะไรอะหลุย
ฟาร์มนะคะฟาร์มอยู่ตกปลาทุกวันนะครับ มี 60
ไหนปลาไม่มีปลาสักตัวมีแต่ปู
ก็ผมเพิ่งตกเสร็จอะ เหนื่อยเนี่ยทั้งวันเลยเนี่ย
ทั้งวันเลยโอ้
อ่ะเดี๋ยวกูถามคนดูให้ ควรให้ไอ้หลุยแบ่งให้หลุยไหมครับบัญชาหรือว่า ให้น้องมันฟาร์ม
ให้ก็คือให้ครับ
เอาถามคนดูครับผมเดี๋ยวน้องขี้เกียจฟาร์มอีกนะแล้วน้องจะไม่เข้ามาเลยครับผม จะไปโชว์คนนู้นคนนี้
มันไม่ฟาร์มอยู่แล้วพี่ไอ้หลุยอะ
ทำไมจะไม่ฟาร์ม ผมมี60 โลฟาร์มเต็มตู้อะ
ไหนวะที่ไอ้เจอมันส่งไฟล์สูตรมาให้ ไอ้เจอมันส่งมาให้ผมแล้วนี่หว่าไปไหนวะไอ้เหี้ย
น้องมี นี่ปะสายฟ้า
เลขอะไรพี่
ไม่เอง มี
ฮัลโหลเจอ เจอส่งสูตรอันที่ทำล่าสุดให้หน่อยดิ พี่เอาให้พี่ตอดดู
ใช่ไหมพี่
เนี่ยส่งมาในเมืองก็ได้
ได้ครับในทวิตเลยนะ
เอ้ยไม่ต้องลงทวิตน้องไม่ต้องลงทวิต
เดี๋ยวผมส่งมา
เดี๋ยวกูส่งให้ดูแป๊บนึง
ในแชทพี่นะ
ส่งมา
สายฟ้าเบอร์อะไร
ไม่ครับอ๋อ
33135 33135พี่
ฟังนะ สร้างชื่อเสียงไป ผมไปสร้างชื่อเสียงมาครับ
เดี๋ยวกูส่งให้ตอด
ไม่ครับฟังในเกมครับพูดในเกมมันจะได้ roleplay ครับ
ตอดแป๊บนึงนะ
ไปสร้างชื่อเสียงมานะครับ ไม่ผมไปสร้างชื่อเสียงมาดีเด่นนะครับคุณตอนไม่ให้ผมจริงเหรอ
ไปทำอะไรมาเหรอครับ
ไปเดิมพันมาครับชนะทุกรายการเลยตอนเนี้ย
ไหนเหรอ
ผลงานมีบายเอ็มดีนะ
ผมไม่เห็นได้ตังค์เลยครับคุณได้อยู่คนเดียว
ไม่พี่
ผมทำชื่อเสียงนะ
ไม่แล้วมึงไปนามอะไรมึงไม่ได้ไปนามเสียไม่ได้นะ
ไปนาม FMD ครับบาย FD ครับ
ไอ้ตอนดูในโทรศัพท์ส่งให้ดูอ่ะ
เทป่ะเทป่ะ
ตอนนี้ผมฟาร์มตู้อันนึงแล้วก็ได้รถแล้วครับผมได้รถแล้วด้วย
เอาสีนี้เหรอ ไม่
เซตอินเทล
ทำไมเอาสีนี้อ่ะ
เซตอินเทล
ใช่เซตอินเทล
อ๋อ
เซตอินเทลวอซีอ่ะ
เออ
ไม่หรือพี่อยากได้สีไหนพี่ก็บอกวันนี้ผมนั่งทำสูตรกันตอนเย็นอ่ะเมืองมันเข้าไม่ได้ พี่อยากได้สีไหนอ่ะมีอีกสีหนึ่งก็คือสีเทาแล้วก็โลโก้สีทองอ่ะ ขอบทองอ่ะ เพราะว่าหลายๆสีอ่ะเมืองคนในเมืองมันก็ใช้กันไปเยอะแล้วเราไม่ต้องจะได้ไม่ต้องไปตีแย่งกับเขาไง
อืม ก็โอนะ
นั่นนะพี่
ไปสร้างชื่อเสียงมาไม่มีค่าปลอบใจเหรอครับ
สวยอยู่ อะไรครับ
มึงจะขอก็ขอตรงๆก็ได้หลุยจริงอ่ะ
ผมไปสร้างชื่อเสียงมา
ไม่ต้องอ้อมก็ได้หลุยเอ้ยก็พูดเลยพี่ผมขออาชาหน่อย
ไม่ฟังนะฟังนะฟังนะคนดูก็ คือแบบผมไปสร้างชื่อเสียงมาแบบไม่แพ้อะไม่แพ้ทุกรายการเลยหลักฐานก็มีอยู่ในเฟซอ่ะ
ครับผมจะตื่นสายนะครับถ้าตื่นเช้าพรุ่งนี้ค่อยมาเอานะครับผม
โอ้
เอ้ยเอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้